สวัสดีครับ มีใครที่ประสบปัญหาในการเลือกซื้ออะแดปเตอร์หัวชาร์จบ้างไหมครับ บางทีซื้ออะแดปเตอร์มาใหม่เนี่ยแต่สามารถใช้ได้แค่บางรุ่นบางยี่ห้อเนาะ คือบางรุ่นเนี่ยมันก็ไม่รองรับกับอะแดปเตอร์ที่เราซื้อมาใหม่ซะงั้น fail มากๆเลย วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำอะแดปเตอร์ CUKTECH AD หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ซึ่งสามารถชาร์จไฟได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะ จุดเด่นของอะแดปเตอร์รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือสามารถชาร์จกับมือถือเรือธงจากทางแบรนด์จีนได้หลายยี่ห้อเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Poco Honor Vivo หรือ iQOO นะครับ และยังสามารถรองรับการชาร์จได้หลายแบบเลยนะ อย่างเช่น PPS หนึ่งร้อย วัตต์ พี ดี สามจุดศูนย์ Fast Charge สองจุดศูนย์ หรือมี Hyper Charge สามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS และ Android เลยนะครับ ซึ่งจากการที่ผมได้ลอง test มานะ พวก iPhone พวก Samsung อะไรพวกเนี้ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ และจากการที่ผมได้ลองใช้งานจริง ผมอึ้งเลยนะ คือมันสามารถชาร์จไฟได้เร็วและแรงกว่าหัวชาร์จแท้ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องซะอีกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะได้อะแดปเตอร์ที่สามารถจ่ายไฟได้แรงๆนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับ เหมือนเดิมเลย ผมต้องฝากท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การดีไซน์ของตัวอะแดปเตอร์รุ่นนี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งสีที่มีวางจำหน่ายนะครับ มีทั้งหมด สี่ สีนะ ก็จะมีสีเทา สีขาว สีส้ม และสีฟ้านะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์รุ่นนี้นะครับ ออกแบบพื้นผิวภายนอกให้เป็นแบบริ้วคีบนะครับ จุดประสงค์ก็คือช่วยทำให้ความร้อนเนี่ยระบายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ และมีขาปลั๊กเนี่ยเป็นแบบ built-in นะ สามารถพับเก็บได้ และขาปลั๊กเนี่ยยังมีความแข็งแรงมากๆด้วยนะครับ ผ่านการทดสอบการพับที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งอีกนะครับ และน้ำหนักของอะแดปเตอร์เนี่ยเบามากนะ เพียงแค่ สองร้อยสิบสี่ กรัมเท่านั้นเองนะครับ เล็กกว่าหัวชาร์จ Apple เก้าสิบหก วัตต์ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลย ทำให้เวลาพกพาเนี่ยสะดวกมากๆ ทีนี้เรามาดูกันที่พอร์ตต่างๆบนตัวอะแดปเตอร์กันบ้างนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม พอร์ตนะ พอร์ตแรกจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ กำลังไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ รองรับเทคโนโลยี พี ดี สามจุดศูนย์ PPS และ คิว ซี สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็รองรับมี Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ได้ด้วยนะ พอร์ตที่สองเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี ซี สอง นะครับ กำลังไฟสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เท่ากันกับ ซี หนึ่ง เลยนะ รองรับเทคโนโลยี พี ดี สามจุ จุดศูนย์ PPS QC สามจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็รองรับมี Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ได้ด้วยนะครับ พอร์ตที่สามเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type A นะครับกำลังไฟสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะ รองรับเทคโนโลยี คิว ซี สามจุดศูนย์ นะครับ ยู เอฟ ซี เอส เอฟ ซี พี เอส ซี พี และ เอ เอฟ ซี นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่การ test การใช้งานจริงกันบ้างนะครับ ผมไปลองมามีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับอ้าวเรามาดูกันที่รุ่นแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือ iPhone สิบหก Pro Max สำหรับ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ผมจะใช้หัวชาร์จแท้ของ iPhone ในการ test เลยนะ ซึ่งหัวที่ test เนี่ยจะเป็นหัวที่สามารถจ่ายไฟได้ ยี่สิบ วัตต์นะครับ โดยที่ผมจะเริ่มชาร์จตั้งแต่แบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ โดยชาร์จทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับ ผลปรากฏว่าได้แบตเตอรี่มาที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนคลิปที่สองเนี่ยผมจะชาร์จ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ โดยที่ผมใช้หัวชาร์จของ CUKTECH AD หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ในการ test นะ โดยที่ผมจะเริ่มชาร์จตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ โดยชาร์จนานทั้งหมด สามสิบ นาที ผลปรากฏว่าได้แบตเตอรี่มาที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งได้แบตมากกว่าหัวแท้อีกนะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ คลิปนี้ผมจะใช้หัวชาร์จแท้ของทาง Samsung ในการ test เลยนะ โดยที่ผมเริ่มชาร์จตั้งแต่แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมชาร์จทั้งหมด สามสิบ นาทีนะ ซึ่งหัวแท้ของทาง Samsung นะครับ ปรากฏว่าได้แบตเตอรี่มาที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าได้มาเยอะอยู่นะ ส่วนคลิปที่สองนะครับ ผมจะใช้หัวชาร์จของทาง CUKTECH AD หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ในการ test นะครับ โดยที่ผมจะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่ตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ ชาร์จนาน สามสิบ นาทีนะครับ ผลปรากฏว่าได้แบตเตอรี่มาที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งได้แบตมากกว่าหัวแท้อีกนะครับ รุ่นต่อมาจะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับทุกคนอ่ะคลิปนี้ผมจะใช้หัวชาร์จแท้ของทาง Samsung ในการ test นะครับ เหมือนเดิมเลย ผมจะเริ่มชาร์จตั้งแต่แบตเตอรี่อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ โดยชาร์จนานทั้งหมด สามสิบ นาทีนะครับ ผลปรากฏว่าได้แบตเตอรี่มาที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูกันที่คลิปที่สองกันบ้างทุกคนคลิปนี้ผมจะใช้หัวชาร์จของ CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ในการ test นะโดยที่ผมจะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่ตั้งแต่แบต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับชาร์จนาน สามสิบ นาทีนะผลปรากฏว่าได้แบตเตอรี่มาที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ได้แบตมากกว่าหัวแท้อีกแล้วครับ รุ่นสุดท้ายในการ test นะครับจะเป็นตัว vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะครับทุกคนนะคลิปแรกเนี่ยผมจะใช้หัวชาร์จแท้ของทาง vivo ในการ test นะครับโดยผมจะเริ่มชาร์จตั้งแต่แบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับชาร์จนาน สามสิบ นาทีนะผลปรากฏว่าหัวแท้เนี่ยได้แบตเตอรี่มาที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปที่สองเนี่ยผมจะใช้หัวชาร์จของ CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม ในการ test นะโดยผมเริ่มชาร์จตั้งแต่แบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับชาร์จนาน สามสิบ นาทีนะผลปรากฏว่าได้แบตเตอรี่มาที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เร็วกว่าหัวชาร์จแท้เล็กน้อยนะครับไม่ได้ต่างกันมากสำหรับ vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่การชาร์จพร้อมกันแบบสองอุปกรณ์กันบ้างนะครับทุกคนก็เป็นการชาร์จด้วยพอร์ต ซี หนึ่ง และพอร์ต ซี สอง นะครับพอร์ต ซี หนึ่ง เนี่ยจะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะส่วนพอร์ต ซี สอง เนี่ยจะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับที่ผม test มาให้ดูเนี่ย ซี หนึ่ง จะเป็น vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะส่วน ซี สอง เนี่ยจะเป็น Oppo เอ ห้า เอ็กซ์ นะครับมือถือรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ Oppo เลยสังเกตได้ว่าจะขึ้น SuperVOOC ด้วยนะครับนั่นก็แปลว่าหัวชาร์จตัวเนี้ยสามารถใช้กับแบรนด์ Oppo ได้นะทีนี้มาดูกันที่การชาร์จสามอุปกรณ์พร้อมกันกันบ้างนะครับทุกคนแต่ว่ากำลังไฟในการจ่ายเนี่ยจะลดลงเล็กน้อยนะพอร์ต ซี หนึ่ง ซี สอง บวก Type A นั่นเองนะครับซึ่งพอร์ต ซี หนึ่ง เนี่ยจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะพอร์ต ซี สอง เนี่ยจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับส่วนพอร์ต ยู เอส บี Type A เนี่ยก็จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์นะครับที่ผม test มาให้ดูเนี่ยช่อง ซี หนึ่ง จะเป็นรุ่น vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะส่วนช่อง ยู เอส บี ซี สอง จะเป็น Oppo เอ ห้า เอ็กซ์ นะครับส่วน ยู เอส บี Type A เนี่ยจะเป็น Nubia วี เจ็ดสิบ Design นะครับก็สามารถใช้งานพร้อมกันได้สามอุปกรณ์เลยครับหรือจะเป็นการชาร์จสามอุปก รณ์ โดยที่พอร์ต ยู เอส บี Type A เนี่ยจะเป็นแท็บเล็ตก็สามารถใช้งานได้นะ ที่ผม test มาให้ดูเนี่ย ซี หนึ่ง จะเป็น vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะครับ ส่วน ซี สอง เนี่ยจะเป็น Oppo เอ ห้า เอ็กซ์ ส่วน ยู เอส บี Type A เนี่ยก็จะเป็น Redmi Pad นั่นเองนะครับ ก็สามารถชาร์จพร้อมกัน สาม อุปกรณ์ได้ ส่วนใครที่กังวลใจว่าใช้ไปนานๆเนี่ยไฟจะรั่วไหม มันจะระเบิดหรือเปล่า ทุกคนไม่ต้องกังวลใจนะ เพราะรุ่นนี้นะครับเขามีระบบความปลอดภัยเนี่ยมีถึง เก้า รูปแบบเลยทีเดียวนะครับ โดยที่แบบแรกนะครับจะเป็นระบบป้องกันไฟกระชากนะ แบบที่สอง ระบบป้องกันแรงดันไฟฟ้าเกิน แบบที่สามเนี่ยระบบป้องกันกระแสไฟฟ้าเข้าเกินนะครับ แบบที่สี่จะเป็นระบบป้องกันกระแสไฟฟ้าออกเกิน แบบที่ห้าเนี่ยจะเป็นระบบป้องกันความเสถียรแรงดันไฟฟ้านะครับ แบบที่หกเนี่ยจะเป็นระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร แบบที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นระบบป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับ แบบที่แปดเนี่ยจะเป็นระบบป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ และแบบที่เก้านะครับจะเป็นระบบป้องกันไฟฟ้าสถิตนั่นเองครับ และตัวอะแดปเตอร์เนี่ยก็ยังมาพร้อมเทคโนโลยี GaN Gen สาม นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเย็นกว่าแต่มีขนาดเล็กกว่าหัวชาร์จทั่วๆไปนะครับ และยังมี Adaptive Fast Charge สองจุดศูนย์ ช่วยให้การชาร์จมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตัวนี้จะเป็นอัลกอริทึมที่ แซด เอ็ม ไอ CUKTECH นะครับพัฒนาขึ้นมาเองที่สามารถจัดสรรช่วงกำลังไฟได้ดีมากยิ่งขึ้น และระหว่างการชาร์จอุณหภูมิของอะแดปเตอร์เนี่ยก็ไม่สูงจนเกินไปด้วย เท่าที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับ อุณหภูมิสูงสุดระหว่างการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ด องศาเท่านั้นเอง และมีระบบตรวจจับความร้อนมีความถี่ในการตรวจจับถึง สามแสนหกหมื่น ครั้งต่อนาทีเลยครับ ส่วนในเรื่องของการรับประกันสินค้านะครับ ต้องบอกว่าทางแบรนด์เนี่ยรับประกันให้ยาวนานถึง สอง ปีเลยนะ สามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยกับเจ้าตัวอะแดปเตอร์ CUKTECH เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมว่ามันเป็นอะแดปเตอร์ที่น่าซื้อน่าใช้เลยนะ คือคุณเนี่ยซื้อครั้งเดียวคือจบเลยนะครับ มันสามารถที่จะรองรับได้กับมือถือหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแหละ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi Poco Honor Vivo iQOO พวก Samsung หรือแม้แต่กระทั่งพวก iPhone เนี่ย มันก็สามารถชาร์จได้ และยังสามารถชาร์จได้เร็ว ได้แรงกว่าพวกหัวชาร์จแท้ที่แถมมากับกล่องอีกต่างหากนะครับ และในส่วนของราคาเนี่ยก็ไม่ถือว่าแพงนะ ราคาอยู่ที่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นช่วงโปรประจำเดือนนะครับ อย่างเช่น ห้า เดือน ห้า หก เดือน หก หรือทุกวันที่ สิบห้า และทุกวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย ผมเห็นเนี่ยราคา หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะแดปเตอร์อีกรุ่นหนึ่งเลยนะที่สเปคดีนะครับ น่าซื้อน่าใช้มากๆ จ่ายไฟก็แรงสูงสุดถึง หนึ่ง ร้อยยี่สิบ วัตต์อีกด้วย และถ้าหากว่าคุณสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับลิงก์ที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับ หรือใครจะสั่งซื้อผ่าน Product Tag นะครับที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่รับชมก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ